การสร้างบารมีเนี่ย เป็นเหมือนเสาหลักของชีวิต ที่มวลมนุษย์ทั้งหลายจะต้องกระทำ เพราะว่า ทุกๆคนที่เกิดมา มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ ทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป การจะเข้าถึงจุดที่บริบูรณ์ที่สุดของชีวิต คือพระนิพพานได้นั้น จะต้องมีบุญบารมีมากพอ และต้องเป็นบุญล้วนๆ ไม่มีสิ่งอื่นที่เป็นบาปอกุศล เจือปนเลย เพราะบุญที่บริสุทธิ์นี้เนี่ย จะกลั่นกายวาจาใจของเราทุกๆวัน จะส่งผลให้ชีวิตของผู้นั้น เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ โดยไม่ยากเลย ต่างกับชีวิตของผู้ที่กระทำแต่บาปอกุศล ย่อมจะได้รับผลที่ตรงกันข้าม เสวยแต่ผลแห่งวิบากกรรม ที่เผ็ดร้อน มีทุคติ อบายภูมิเป็นที่ไป เพราะการเกิดมาในสังสารวัฏนั้น ทำดีต้องได้ดี ส่วนทำชั่วก็ย่อมจะได้รับผลชั่ว เมื่อเราได้ทราบกันอย่างนี้เนี่ย ก็ควรตระหนัก และมั่นคงในความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็หมั่น ทำใจหยุดใจนิ่งกันอย่างสม่ำเสมอ จิตใจเราจะได้มั่นคง ต่อหนทางแห่งความดีงามตลอดไป มีวาระพระบาลีที่ตรัสไว้ ในขุททกนิกายชาดก ความว่า ยานิ กโรติ ปุริโส ตานิ อตฺตนิ ปสฺสติ กลฺยาณการี กลยาณัง ปาปการี จ ปาปกัง ยาทิสัง วปเต พีชัง ตาทิสัง ระหเต ผลัง บุคคลทำกรรมใด ย่อมมองเห็นกรรมนั้นในตน ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว บุคคลหว่านพืชเช่นใด ผลย่อมงอกขึ้นเช่นนั้น มีทุพภาษิตอยู่บทหนึ่งว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ถ้อยคำอย่างนี้เนี่ย เริ่มแผ่ขยายไป ในทุกๆหมู่ชน โดยเฉพาะผู้ที่หาเช้ากินค่ำ ที่ต้องการแสวงหาปัจจัยเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ความคิดอย่างนี้นะเป็นความคิดที่ผิดนะจ๊ะ อย่าไปคิด แล้วก็อย่านำไปปฏิบัติอย่างเด็ดขาด เพราะจะทำให้เรากลายเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ จะก่อให้เกิดความหายนะ แก่ตัวของเราเองทั้งภพนี้และภพหน้า การเข้าใจผิดในสิ่งที่ผิดๆอย่างนี้เนี่ย ก่อให้เกิดแต่ความเสียหายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และเคยเกิดมาแล้วทุกยุคทุกสมัย ผลก็ปรากฏชัดเจนว่า นำมาแต่ความทุกข์เท่านั้น เรื่องราวที่เป็นตัวอย่างเช่นนี้เนี่ย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็เคยทรงนำมาตรัสเล่า เพื่อเป็นอุทาหรณ์ สอนใจพุทธสาวก เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เป็นคติสอนใจได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว มีอยู่คราวหนึ่ง พระโอรสของพระเจ้าอุเทน พระนามว่า โพธิราชกุมาร ประทับอยู่ที่สุงสุมานคีรี ได้รับสั่งให้เรียกช่างไม้ ที่มีฝีมือดีที่สุดในยุคนั้นมาคนหนึ่ง แล้วรับสั่งให้สร้าง มหาปราสาท ชื่อว่า โกกนุท โดยสร้างมาให้เหมือนกับราชวัง ของพระราชาอื่นๆ มหาปราสาทโกกนุทนี้เนี่ยสวยมากนะจ๊ะ สวยอย่างน่าอัศจรรย์ มองดูแล้วก็เหมือนลอยอยู่กลางอากาศทีเดียว และวิจิตรพิสดารมาก ตอนเริ่มสร้างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอสร้างเสร็จแล้ว เกิดความระแวงว่า หากปล่อยช่างไม้ไว้ เดี๋ยวก็คงไปสร้างให้กับที่อื่น จะทำให้ปราสาทนี้เนี่ยไม่เป็นสิ่งอัศจรรย์ของโลก จึงให้ควักในตาของช่างไม้เสีย เรื่องราวที่โพธิราชกุมารทำอย่างนี้เนี่ย ได้เป็นข่าวกระฉ่อนไปทั่วบ้านทั่วเมือง แม้แต่ในหมู่ภิกษุสงฆ์ ก็ยังนั่งสนทนาถึงเรื่องนี้กัน ในโรงธรรมสภา และในขณะนั้น พระบรมศาสดาก็เสด็จมาพอดี พระองค์เลยตรัสถามว่าที่นั่งสนทนากันนี้เนี่ยปรารภถึงเรื่องอะไร พอพระภิกษุสงฆ์กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย โพธิราชกุมารนั้นไม่ใช่แต่เป็นคนที่หยาบช้าสามาน แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตก็มีนิสัยอย่างนี้แหละ และตนเองก็ประสบผล แห่งการกระทำนั้นอย่างทันตาเห็นทีเดียว พอพระภิกษุอ้อนวอนพระองค์ จึงทรงนำอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอาจารย์ทิสาปาโมกข์ อยู่ในเมืองตักกศิลา ได้สอนศิลปวิทยา ให้กับพระราชโอรส และบุตรของพราหมณ์ ในพื้นชมพูทวีปทั้งสิ้น แม้พระโอรสของพระเจ้าพาราณสี พระนามว่าพรหมทัตตกุมาร ก็ได้ศึกษาในสำนักของพระโพธิสัตว์ ได้เรียนพระเวททั้งสามกับพระโพธิสัตว์ พระเวททั้งสามนี้นะจ๊ะ เป็นความรู้ทางศาสนาพราหมณ์ ลูกๆก็รู้ไว้เป็นเครื่องประดับสติปัญญากันแล้วกันนะ พระเวทสามมักจะเรียกสั้นๆว่าไตรเพท เป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ มีความรู้ที่บรรจุไว้อยู่สามอย่างใหญ่ๆ ก็คือ 1. ฤคเวท เป็นความรู้ที่ประมวลบทสรรเสริญเทพเจ้าต่างๆตามความเชื่อของศาสนิกในยุคนั้น 2. ยชุรเวท ประกอบด้วยบทสวดอ้อนวอน หรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญ และประการที่3สมเวท เป็นการประมวลบทเพลงสำหรับสวด หรือร้อง เป็นทำนองในพิธีบูชายัญเช่นกัน ก็เป็นความรู้ที่คนในสมัยนั้น ได้ศึกษาเล่าเรียนกับพระโพธิสัตว์เจ้า พรหมทัตตกุมารนี้ ก็ได้ศึกษาอยู่กับเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย โดยอุปนิสัยดั้งเดิมของพรหมทัตตกุมารแล้ว เป็นคนที่กักขละ หยาบช้า ทารุณ โดยอำนาจแห่งความรู้ที่ดูลักษณะ จึงได้กล่าวพร่ำสอนตักเตือน เนืองๆว่า ดูก่อนพ่อ โดยนิสัยแล้วเธอเป็นคนที่กักขละ หยาบช้า ความเป็นใหญ่ที่ได้ด้วยความหยาบช้านั้น จะดำรงอยู่ได้ไม่นานเลย เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผู้ที่ได้ขึ้นเป็นใหญ่ด้วยความหยาบช้า จะไม่ได้ที่พึ่งจากบุคคล รอบข้างเลย เหมือนคนเรือแตก ที่ไม่มีที่พึ่งกลางสมุทรฉะนั้น ดังนั้น พระองค์อย่าเป็นคนที่มีอุปนิสัยอย่างนี้เลย ตอนที่อยู่กับอาจารย์ ท่านก็รับฟังด้วยความเคารพ เชื่อฟังในทุกถ้อยกระทงความทีเดียว หลังจากที่ได้ศึกษา ศิลปวิทยาจนจบการศึกษา ก็ได้เดินทางกลับไปยังนครพาราณสี รับตำแหน่งอุปราชประจำพระนคร จนกระทั่งพระราชบิดาสวรรคต ก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อ อาจจะเป็นความอับโชคของท่านก็ว่าได้ เพราะมีปุโรหิต ที่ปรึกษาประจำพระองค์ เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง และเป็นผู้ที่มีความโลภในลาภยศ ไม่รู้จักพอ เกิดความคิดที่ไม่ดีขึ้นมาว่า เราจะยุให้พระราชา ทำการยึด ราชสมบัติทั่วชมพูทวีปดีกว่า เพราะหากว่า พระราชาของเราได้เป็นผู้ที่ ครองราชย์ในชมพูทวีปแล้ว เราในฐานะปุโรหิตที่ปรึกษา ก็จะได้รับลาภยศชื่อเสียงยิ่งขึ้น ด้วยความปรารถนาลามก ก็เลยยุยงพระราชาทุกๆวัน จนกระทั่งพระราชา คล้อยตามความคิดของปุโรหิต ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้าพรหมทัต ราชาแห่งพาราณสี จึงกรีธาทัพครั้งใหญ่ พร้อมกับเหล่าเสนาทหารจำนวนมาก เดินทางไปทั่วชมพูทวีป เมืองแรกที่ทำการรบ ก็ใช้วิธีปิดล้อม รบจนกระทั่งได้รับชัยชนะ ทำอย่างนี้จนยึดได้ ก็จะเดินทางต่อไป สามารถรบจนได้รับชัยชนะทั่วชมพูทวีป ยึดเมืองและพระราชาได้ถึงพันพระองค์ทีเดียว แล้วก็เดินทางพร้อมกับพระราชาที่ศิโรราบ มุ่งตรงไปยังพระนครสุดท้ายก็คือ นครตักกศิลา ซึ่งเป็นเมืองที่ตนเองเคยเดินทางไปศึกษาเล่าเรียน เมื่อครั้งยังเป็นพระราชโอรส ในขณะเดียวกัน อาจารย์ทิสาปาโมกข์ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ก็ยังเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นั่นเช่นกัน ด้วยความเป็นผู้ที่มีปัญญา จึงวางแผนป้องกันพระนครอย่างเต็มความสามารถ ทำให้พรหมทัตตราชา ไม่สามารถกรีธาทัพเข้ายึดครองได้ พระราชาจึงให้ตั้งค่ายพักรีพลอยู่นอกพระนคร ให้วงม่านใต้ต้นไทรใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา แล้วทำเพดานข้างบน ลาดที่บรรทมแล้วพักผ่อน ท้าวเธอ แม้จะพาพระราชาทั้งพันพระองค์มาช่วยออกรบ ก็ยังไม่สามารถยึดนครตักกศิลาได้ เมื่อไม่สามารถที่จะยึดได้อย่างที่ตั้งใจ ก็เลยปรึกษาปุโรหิตมิจฉาทิฏฐิว่า เราควรจะทำอย่างไรดีจึงจะสามารถยึดเมืองนี้ได้ ปุโรหิตก็ได้คำปรึกษาว่า มหาบพิตร เราควรจะทำพลีกรรม ด้วยการควักในตาของพระราชาพันองค์ แล้วปลงพระชนเสีย ผ่าท้อง ถือเอาเนื้อที่อร่อย กระทำพลีกรรมแก่เทวดา เอาเกลียวไส้ทั้งหลาย วงรอบต้นไทร แล้วเจิมด้วยโลหิต ชัยชนะจะมีแก่เราแน่นอน ด้วยความเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยหยาบช้าอยู่แล้ว พอฟังอย่างนั้นก็ไม่ได้พินิจพิจารณา รับสั่งให้ทำตามคำของปุโรหิตทันที โดยวางแผนให้เรียกพระราชาเข้ามาทีละองค์ แล้วก็ทำให้สลบโดยการบีบคอ ควักในตา แล้วก็ฆ่าให้ตาย เอาแต่เนื้อไว้ ลอยซากศพไปในแม่น้ำคงคา แล้วก็บวงสรวงเทวดา กรรมที่พระเจ้าพรหมทัตทำนั้น เป็นบาปอกุศลอย่างยิ่งทีเดียว เพราะหลงเชื่อคนพาล จึงได้ทำกรรมชั่ว กรรมนั้นก็ส่งผลทันตาเชียวนะจ๊ะ ได้มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่า อัจฉิสกตะ มาควักในตาข้างขวาไป เวทนาอย่างใหญ่หลวงก็บังเกิดขึ้น ถึงกับนอนร้องครวญครางอยู่บนที่บรรทม และในขณะนั้นก็มีแร้งตัวหนึ่ง มาจับอยู่บนยอดไม้ กินเนื้อ แล้วทิ้งกระดูกลงมา เป็นกระดูกที่คมกริบทีเดียว ปลายกระดูกตกลงมาที่พระเนตรข้างซ้ายอีก ทำให้พระเนตรทั้งสองแตกไป เหมือนถูกเหลาเหล็กแทงฉะนั้น พอได้ประสบกับความทุกข์ทรมาน ถึงจะได้คิดถึงคำของอาจารย์ ที่เคยกล่าวตักเตือนตัวเองไว้ว่าที่อาจารย์ของเรากล่าวว่า คนที่สร้างกรรม ก็ย่อมจะเสวยวิบากที่สมควรแก่กรรม อาจารย์ก็ตักเตือนเราแล้ว ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่ตัวของเรากลับไม่เชื่อฟัง จึงต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้ พระเจ้าพาราณสีนั้น นอนบ่นเพ้ออยู่อย่างนั้น จนกระทั่งสวรรคตลง ตายแล้วก็ได้ไปบังเกิดในนรก ส่วนปุโรหิต มิจฉาทิฏฐิ ก็ไม่สามารถทำความเป็นใหญ่ให้ตัวเองได้ พอพระราชาสวรรคต ไพร่พลก็แตกกระสานซ่านเซนไป พระบรมศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานมาตรัสเล่าแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาครั้งนั้น ก็คือพระโพธิราชกุมาร ปุโรหิตก็คือพระเทวทัต ส่วนอาจารย์ทิสาคปาโมกก็คือตถาคตเอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าใครทำกรรมใดไว้เนี่ย ก็ย่อมจะได้รับผลกรรมนั้น อย่างแน่นอน จะต้องประสบกับเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ที่ว่า เหตุการณ์นั้น จะปรากฏช้าหรือเร็วเท่านั้น แต่ย่อมส่งผลให้ประจักษ์แก่ผู้นั้นแน่นอน ดังนั้น เราควรจะเป็นผู้ ที่หนักแน่นมั่นคงอยู่กับการทำความดี โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม กลั่นจิตใจของเรา ให้ผ่องใสอยู่เนืองนิด จะทำให้ชีวิตของเรา มั่นคงในเส้นทางแห่งความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่สุดนี้